สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Gotzabagame ครับนี้จะพาไปเที่ยวที่อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับเราก็มานั่งอยู่ในรถของเรา นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยเกี่ยวอะไรกันเนี่ยโอ้ ไม่โชว์หรอกพูดเล่น สภาพแวดล้อมครับเชื่อเลยว่าผมอยู่ในรถโอเค
นี่ในรถในรถในสายนี่พ่อโทรกว่านี่แม่ไหม
โอเคนะครับด้านนี้มีของเล่น
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ดูนะครับ ด้านนี้ครับ
อ่ะ
ค่อนข้างสว่างเลยครับ แต่ว่าถือว่าดูดีสุดๆ แล้วก็ ส่วนทางนั้นก็คือชื่อตลาดนั่นเองนะครับ และไอเจก็มาบัง <laughs> โอเค
เดี๋ยวจะพาไปดู
เดี๋ยวเราจะไปซื้อเมี่ยงปลาเผาเดี๋ยวรอเมี่ยงปลาเผามันเดินมาหาเรา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปดูปิกาจูอยากได้ใช่ไหม
แล้ว นอกจากนั้นนะ เรายังมีหมวกกันน็อกสุดหรรษาแล้วก็
พ่อมาถ่าย
ของกิน นี่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ตรงนี้ และนี่ก็คือรถ <laughs> ขึ้นรถขึ้นรถโอเค
วันนี้เรา
ไปวู้ฮู้
อันนี้ค่ะก็จะเป็น ใช่ค่ะ
เนียบทางตรงไปตรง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 
แล้วจะ แล้วก็เปิดทางนี้นะอ่ะ
เปิดประตูสู่อาเซีย คุณจะเห็นว่าเสียงผมกล้องนะครับเพราะไม่เป็นไรเว้ยเว้ยมีอยู่แค่เนี้ย มีอยู่แค่เนี้ย กล้องสามร้อยหกสิบองศาอันเทมมา เหมือนในเกมในเกมทำทำเหมือนในเกม นี่เราถึงที่แพ็กเราแล้วครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เปิดประตู ครับวันนี้มาอยู่กับช่อง Gotzabagame ครับวันนี้เราจะมามา ดูนะครับว่า ฮีโร่ผมมีกี่ตัวครับ กวนตีนกวนตีน มีอยู่ประมาณแถวหนึ่งก็ประมาณ ห้าเก้า สิบ สิบเอ็ดสอง มีสิบห้าตัวเองนะครับ ไม่ค่อยเยอะจะเท่าไหร่เลยสิตังค์ผมไม่ ห้า เนี่ยครับผมเกม เอาฟรี รีแรงกับผมจะเอาไวโอเลตมาลงซึ่งผมก็ต้องจัดเซต อันมั่วและก็มันของผมเลยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อึ๊บ อะไรเนาะ อึ๊บจัดเซตอัด เซตอัน เอ่ออันนี้ นี่ดี อันนี้ อำเภอสบะ อันท้าตีไว แล้วก็ อันนี้อาร์ม เป็นทอแน่นี้ อันนี้อาแปดไปแล้วก็ ชิดข้อ เอาลงแรงแว่งเลย ก็ตอนต่อไปนะครับ ชวนเด็กหญิงเจ
อาจารย์จะซึ่งจะหลุดด้วย
โอ้มาแล้วเองมา แต่
วันนี้ค่ะเราจะมาใช้เพชรตาคิว
เพนทาคิว ไอตัวมดเอ็กมดเหลืองมดแดง อะไรประมาณนั้น นะครับ แล้วก็จะคอมโบสเกลครับ
แต่ผมอาจจะไม่เชื่อว่ามีเพชรต้าใส่เราแบบ
นี่ครับแม่
เล่นแรงเหรอ
ใช่ครับเล่นแรงครับเอาเอา
เอาเพชรต้าลงไหม
เออเอาเบต้าลงไง
ถ้าสมมติใช้เขาขอโทษนะ
เอ้ยเฮ้ยเอาเบต้าลงไงไง
ชิ
จะนอนแล้วเดี๋ยว ยังเปิดทีวีไม่ติดเลย
แปดสิบห้านะคะดูดูแปดสิบห้าเล่นมาแปดสิบห้าครั้ง
โอเคเล่นวาเลนมาเยอะอยู่ เดี๋ยวผมแบบ จะตัดคิวนะครับ
เมื่อเราไปโลกต่างๆเราก็จงไปด้วยกันเถอะคุณก๊อต
ไปมาแข่งวิ่งกันใครวิ่งเร็วใจยี่สิบอ้าวมึงเร็วกูใจมายี่สิบเลย ความเร็วเคลื่อนที่สามร้อยห้าสิบเอง
ความเร็วเคลื่อนที่เท่าไหร่วะ
กูไม่ได้ติดรองเท้า
สี่ร้อยสี่เพราะยังไม่เก็บรองเท้า
โอ้โห ไว้ไหว
อันนี้เจ็ดสิบกับหยุด
มีหน้า โอ้โห ดูครับ
ไปสองโล
กดให้ทั้งนั้นไอ้สองหลอดอะ เออเองโดนนิดเดียว
แต่ว่าชนะนิดเดียวก็ชนะ
เอ๊ะเอ็มีหน้ามีหน้ามันหลบหลังปอมเอ้ยระวังระวังโดนดึง
วนดึกบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะแกนั่นแหละจะโดนดึง
อุ้ยสวยสวย โอ้ยอลิสมาอลิสมาหลบก่อน
น้องอลิเซอร์ค่ะอลิเซอร์มาทำไมเหรอคะ หนูหนูหนูมาหาแม่ค่ะ นอนเอาไว้ก็
ปึ๊บหลบนี่แน่ตีกายิง อุ้ยโดนโดนอยู่
หนูโดน
เฮียมานาหมด
มาเขาจะปกป้องแกเอง โอ้ยมันก็จะหมดว่ะอีกก็อีกก็มามาสิโอ้ยมันนาหมดว่ะ
ไป เรียบ
ก่อนไปรีมานาก่อนได้ปะ
กูจะซ่า ไม่ซ่าแล้ว โอ้โหดึงว่าว
วัดปะ วัด
ไปแล้วกลับฐานแล้ว
ได้รียัง
โอ้โหเจองี้กลับฐานครับ
เดี๋ยวเรากำลังกระพือปีกไปอยู่ ตอนนี้ครับ
มาแข่งกับคีว่าใครถึงก่อน ตึงตึงเอาคีตีปอม มีนามาตีซ้ำครับ อู้โดนมีนาอู้โดนป้อมยิงฟรีมาหนึ่งที ครับจังหวะที่ห้าสิบอ้าวโดนดึงครับ เห็นตาบอกกูช้ามังกรโอ้
มาครับ มาครับครับครับ
โดนเจ็บอยู่นะครับดอกเมื่อกี้
เจ็บไม่เจ็บไม่มารู้กันไปครับ
ไอ้มีน้ำจะรีเลือดเหรอมีรีเลือดเหรอรีเลือดเหรอ
อย่างน้อยก่อนเราได้เฟิร์สบัตรไปแล้ว
ไม่รู้คีย์บอร์ดปุ่มลื่นๆอ่ะ โอ้โห
ว้าวดึงแรงอยู่นะ
อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อยนะคะนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ
เอ้ยเดี๋ยว
พี่นะทำไมแกยังไม่ตาย
เกือบแล้วเกือบล้านแล้วเกือบล้านแล้ว
อ่ะค่ะให้ความเจ้าให้ความทำลอง
ตายแล้ว
ตรง
โอเคสวนป้อมเรียบร้อย
แล้วทิ้งเนี่ย
และนี่ก็คือความลับของ อาร์ โอ วี นะครับ ถ้าสมมติว่าคุณเห็น ไอ้ skill ติดตัว เมื่อติดสองอันมันจะ skill มันจะไม่ค่อยทำงานให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ความรักไก่ของ อาร์ โอ วี นะคะ
ความรักไก่ อาร์ วี ครับ อาร์ วี ก็แบบ เออมีนานนะ
ก็ช่วยกันเลยสิ
เออ แย่งกูสองตัวแล้วนะเจอุ้ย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 
เขาเรียกการแบบการช่วยกัน
อุ้ย โอ้
เราอยาก
สอนสามโอ้โห
อุ้ยใครได้นะมันจะเป็นโชคดีมากเลย
โอ้โหสอนสามเมื่อกี้
โอ้ใครได้อ่ะจะดีมากเลยนะเว้ย ชิงแนกสู้ได้เปล่าลูกอุ้ย
โอ้โห
ดับเบิลแทบ บอลสับจะสักคนห้าจุด
skill ติดตัวจอกรอบสี่สิบห้านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยไอ้นั่นก่อน สู้ได้เปล่า
เสื้อผ้าอยู่ในตู้นะ
โอ้โหเข็น โอ้ยตาย เจ๊เปิดท่าสองดีท่าสองอะ
ไม่มี
ท่าแรกท่าแรกลิควิดไนโตรเจนอะยิงเลย เอ้ยมันวิ่งเร็วอะ โอ้ไม่โดนนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างเลนก่อนล้างเลนล้างเลนก่อน มาปะ
ขอคลิป
คีบเออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ แป๊บนึงเดินช้า ไม่ได้คิวเลยได้แต่ assist ที่แปลว่าช่วยเหลือ
ในครั้งแรกที่ก่อนมันไม่ได้คิวไว้ทุกคน
ไม่ใช่ครั้งแรกกูเล่นมาเยอะ แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกจริงๆ
บอกไม่ใช่ครั้งแรก
โอ้โห มันตบโหดมาก
ไม่
ศัตรูแค่เวลสี่เราแบบเวลแปด
ไม่ไม่คืออย่างนั้นอย่างมันนิดอย่างนั้นหน่อยนะก็
อุ้ยโอมาตาย
พอแล้วเนาะ ตาตีป้อม
ตีไปเลยเดี๋ยวกูไอ้ปลาหมึกมันเนียนป้อมปลาหมึก
ได้ได้ได้เราจะไปจัดการป้อม
ปลาหมึก
จะบอกว่าของเราได้เปรียบมากเลยเพราะมันติดได้แค่ตัวเดียวเองอะทุกคนดู
อุ้ยเฮ้ยล่างล่าง
ตั้งไว้เปล่า
อุ้ยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาตามมา งด อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบนั่นแหละ เสร็จ แง่มามึก
มือเหรอมือเหรอ
บวชบ่ นี่กูไวโอเลตหรือกูเป็นแทงเนี่ย
ก็จะบอกว่าไม่มีมานะ
อุ๊บนี่แน่ขายขาย
แต่เราก็จะเล่นต่อ
ตอนนี้ขายอยู่ครับอุ้ย ยิงครับ
ตอนนี้แบบ ขอให้เขาช่วยเหลืออยู่ เพต้าไม่ทำการตายเลยครับทุกคนแต่เราไม่เล่นเพลงนะ เพราะว่าอาจจะ ด้วยว่า
ยอดกูแบบ ถามว่าเพชรต้ามาเพื่ออะไร มาหากูแล้วกับฐานไปรีมานาโอเค
ก็
โอ้ โอ้ นี่เล่นกับใครครับ จะยิงให้ตายเลย โอ้โหจิน่าโอ้จิน่า โอ้โห ได้แล้วครับ โอ้ โอ้โห โอ้โห ได้แล้วครับ
ไม่หวานตรงจุดเลย
ได้แล้วครับ ไม่พอ มันยังไม่พอ
พ่อคิวยังไม่
ป้อมไปอีกอัน
แต่ว่าปิดปะ
โอ้
ฝ่ายตรงข้ามโดนแพ้ครับ
ไอเจ เอ็ม วี พี ชัวร์
ฮะ
คิวเยอะสุดตะ คิวเยอะสุดกำลังเสิร์ฟเยอะสุด เป็นแน่
โอ้โห
เจ็ดบวกเก้าได้สิบห้ามึงช่วยทุกตัวเลยอะก็แง่สิ
เป็นครั้งแรกที่กูใช้ สมโต
เออ โอเค เย้ได้หนึ่งดาว
ก็เป็นไงก็ใช้ก็
เพื่อนโทรมา
ใครอ่ะ
เก็บ
เฮ้ยก็รางวัลอันดับ
เออ ก็
ได้ยี่สิบเจ็ดเพชรมึงมีไกเดอร์ยัง โอ้ ได้ที่สามอ่ะ
ก็โชคดีวันนี้เล่นเพชรตาคน
อยู่ไหนก็
เออ
โหดอ่ะ
นี่ triple kill
ไม่ต้องหางก็ช่วยทุกตัว
ก็ถึงบ้านแล้วเหรอ
ใช่ ตอนนี้เล่น อาร์ โอ วี อยู่
น้ำเข้าปากหนู
สนุก
โอ้
วันนี้ฉัน
เดี๋ยวดิห้าบวกเก้าได้สิบสี่ของกูได้สิบเองคิวเยอะสุด assist เยอะสุดด้วย โอ้ จะบ้าตาย
ก็เป็นไงเป็นไง
ก็มึงเล่นจบ
วันนี้เว้ยได้เขาซื้อเพชรต้ามาใหม่แถมได้เล่น
หรือยัง
เอ็ม วี พีอ่ะ
เออแม่งโคตรโหดเลย
รู้น่ะเจ้
มามามา
ถึงบ้านหรือยัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงบ้านกันหรือยังเนี่ย
ปาแม่เขาเรียกกัน
สวัสดีครับวันนี้ก็ปิดคลิปกันแค่นี้ครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้เช้าเนาะเจอกันนะครับ